สวัสดีครับทุกคนอ่ะ
ว่าหนูยังไม่นั่งเลย
ในตะหนึ่งครั้งก่อนบายก่อน
ว่าหนูก็หนูยัง
โอเคอ่ะ
นั่ง
บายก่อนหนึ่งสองสาม
ไปไป
สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
ตอนนี้ตื่นแล้วนะคะเป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับผมพ่อบิ๊กแล้วก็น้องนาริตะตื่นแต่เช้าเลยอาบน้ำด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ วันนี้จะไปไหนลูกบอก เอฟ ซี สิ
ไป
ไปประเทศอะไร
ไปให้
ไปเกาะอะไร เกาะยัง เกาะยังจ้าว้ายเกาะยังเกาะยัง หืม บีแล้วก็บีอีกพี่น้อง เกาะยังจ้าอีเมีย ตอบ เอฟ ซี ที่เกาะมันอะไร มันดีฟค่ะ วันนี้เราจะไปเกาะมันดีฟกันค่ะเกาะในฝันของหลายคนแล้วก็เป็นฝันของพวกเราด้วยเดี๋ยวเรายางออกไปนึงนะ
มันดี
อ๋อ ทำมาอย่างนี้เมีย คือไปหาซี่ คือทีมซี่อะไรท่าน โอ้ย คือทีมซี่แบงสั่นไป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 หาซี่ไป อย่าทิ้ง เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี จะเหงาเลย นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้อันโอเค ไอ้ยะ เช้านี้นะครับผมขึ้นเครื่องดอนเมืองนะครับสนามบินดอนเมือง สนามบินดอนเมืองพี่น้อง ไปไล่มืออยู่สองสามมือนี่แหละครับ สองสามคืนเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ กลับมาก็จะมาลุยงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอย่างเต็มประตูนะครับกลับมาโปรโมทกลับมาลุยค่ายเพลงของเราเหมือนเดิม ในต่างตื่นเต้นไหมเนาะนี่เนาะเขาจะบินต่างประเทศ ตื่นเต้นอยู่ป่ะลูก หรือว่าซื่อ ซื่อๆป่ะ เป็นไงคะตื่นเต้นไหมคะ ฮะ เอ้ย สาวริตา สาวริตา เรียบปลูกอาบน้ำเลยพี่น้องหันไปหันไปพุ่นหันไปกล้องตรงๆ โอเคเอาทรงอะไรครับวันนี้
คือเหมือนพี่แน
สุพี่เนียน สุพี่เนียนตรงหน้า สุพี่เนียนนะคะ
พ่อจ๋าดูที่ฝีมือหนูนี่
อะไรนะ
มือหนูอยากกางเกงพ่อ
เอ้า จะมาโจกหำเด้อ ขอลอง มาโจกหำโจกขาพอเด้อ โอเค
พ่อจ๋าหนู
เสร็จแล้วลูก ลูกมึงมึงก่อน ไว้แล้วเอ้า
ไม่มีใครอ่ะ มีใครอ่ะ
วีอัน วีพ่อนี่แหละ
เขาไม่ชอบดูอะไรอ่ะ มันเหมือนยินเบอร์เลย
เมื่อนี้ไม่ได้เซฟผมเป็นผมธรรมชาติไม่ได้เซฟหมวก ดื่มน้ำไหมฮะ
ไม่
ดื่มน้ำนิดนึงดีกว่าตื่นขึ้นมาดื่มน้ำนิดนึงค่ะ บอก เอฟ ซี หรือยังอาบน้ำยังคะ อาบน้ำยัง
อามาแล้วค่ะ
อืมอาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วจ้า
ต้องทำอะไรอ่ะ
กินกาแฟไง
อันนี้คืออะไร
คอฟฟี่
ไม่ใช่
ก็อย่าไป เราไปกินกาแฟกันตอนเช้าเช้า
พ่อจ๋า
จ๋าลูก
เอาเอา เอากล้องเอาไว้ตรงนี้แล้วต้องนั่งสองคนหาคมเลย
หนูมานั่งนี่มา หนูมานั่งรอพ่อตรงนี้ นั่งข้างๆพ่อไหมนี่ หนูเอาผลไม้ไหมพ่อพ่อเอาผลไม้ให้กินไหมครับเอาส้มไหมคะ ส้มนะลูกเนาะ
เอา เดี๋ยวมันจะเลอะเสื้อค่ะ
หนูไม่กินหรอ
หนูกิ
นิดเดียวไหม
นนาริตากินแต่น้ำมันนะคะ
น้ำมันน้ำส้มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะเปื้อนไหลไหล ลงเลย
เอาทีละชิ้นได้ไหมคะ แต่พ่อทิชชู่มาให้นะคะ
อุ้ยมันมีเม็ดด้วยพ่อ
ให้พ่อออกให้ไหมหรือหนูจะออกเองทำเป็นไหมล่ะ
พ่อเป็น
ทำเป็นไหมคะลูก
พ่อเป็นค่ะ
ค่ะคนเก่ง คนเก่งทำเป็นทุกอย่างอ่ะล่ะเจ้านะ บักสมพี่น้อง
พ่อจ๋ามันไม่มีแล้ว
ระวังเปื้อนนะลูกนะ เบิ้ง
พ่อจ๋ามันทำเองได้แล้ว
เอามือเอามือออก จะเปื้อน
ก็ขอไป ดูดิ
ทำเปื้อนไง
พ่อตา
นี่กิน กินได้
เดี๋ยวขอกิน
ดื่มกาแฟนะพี่น้องกาแฟไม่ได้ตายยังมาสอบพี่น้องมือละซ่องก่อนเดินทาง อันนี้ทานแล้วนะครับ ผมดีมากเลยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วย เป็นกาแฟ อ่าคุ้มหิวพี่น้องแล้วก็เป็นกาแฟ อ่าช่วยเรื่องขับถ่ายพร้อมนะครับ ดื่มแล้วขับถ่ายดีมาก ใครขี้ไม่ออกระบายไม่ออกอยากล้างลำไส้อยากล้างท้องนะครับ พี่น้อง ตัวนี้เลยหนึ่งกองสองร้อยเก้าสิบบาท ตอนนี้มีโปรอยู่พอดีนะครับ ตอนนี้มีโปรอยู่พอดีพี่น้องซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ กาแฟในตาซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ใครเห็นคลิปนี้นะครับ ผมสามารถคอมเมนต์มาสนใจนะครับ สนใจอยากสั่งซื้อนะครับ อยากได้ตัวนี้เม้นเลยหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ พี่น้อง นาทีทองพี่น้องกาแฟหนึ่งคุมหิวสองนะครับ พี่น้องเผาผลาญพลังงานเร่ง burn นะครับ พี่น้องแล้วก็สำคัญกินแล้วไม่ค่อยหิวข้าว กินหนึ่งซองมันจะอิ่มมากแต่ถ้าเกิดกินตอนเช้าเนี่ย อาหารมื้อต่อไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยหิวมันกินได้ไม่เยอะ ไม่ได้กินได้หน่อยแห้ง เช็ดตัวนี้ลูก เช็ดตัวนี้เออเอาแบบทิชชู่มาให้
บ๊ายบาย
เอาผ้านะ เช็ดผ้า
บ๊ายบาย
เช็ดผ้านี่ค่ะเช็ดผ้านี่ค่ะ เช็ดปากด้วยค่ะ หนูก็กินแบบนั้นลูก
พ่อจ๋า
จ้าลูก